สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ ในเรื่องของการเปิดประเทศนะครับ ก็เลยมาหาสำรวจ กินกาแฟหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้พันธมิตร partner ในเรื่องของ แหล่งเงินทุนเอ่ยนะครับ ในเรื่องของซัพพลายเออร์ต่างๆนะครับ ก็ เริ่มที่จะติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มงาน น่าจะกลับมา restart อีกรอบนะครับ ก็ดีนะครับ ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับ ในเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ย มันก็จะทำให้มีนักต่าง นักลงทุนชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย ก็จะ เป็นผลดีต่อการค้าขายนะครับ อันนี้มานั่ง outdoor นะครับ ชมวิว ใครที่มีงานโครงการนะครับ โซล่าหรือไม่ก็เขื่อนนะ ผมก็ ยังทำอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ทำนะครับ เบอร์หนึ่งก็คือโซล่านะครับ เบอร์สองเขื่อน เบอร์สามก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับ ยังทำอยู่นะ ก็คงกลับมา สานต่อนะครับ เพราะว่าพักไปนานตั้งสองปีกว่า สองปีครึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังติดตามกันนะครับ นะฮะก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ใครมีงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซล่าเขื่อน หรือไม่อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะ นำเสนอเข้ามาได้นะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับ ส่วนลองโควิด ถ้าเราติดไปแล้วนะครับ ก็ เขาบอกว่าติดไปแล้วมันจะมีภูมินะ แต่ มันก็จะมีอาการแทรกซ้อนบ้างนะครับ มีอาการแทรกซ้อนบ้างก็ รักษาอาการ ตามอาการไปนะครับ จะมีอาการอะไรแทรกซ้อนก็รักษาไปตามอาการไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วพบกัน หลังเปิดประเทศนะครับ ทั้งอาเซียนนะ ไม่ว่าจะเป็นลาว กัมพูชานะครับ เดี๋ยวพบกันนะ สวัสดีครับ